ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ระหว่างวันที่ 31 สิงหาถึง 6 กันยายน 2567 เนาะ มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์จะมีข่าวดี หรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ โอเค เรามาดูกัน ว้าว คนวันอาทิตย์ขึ้นมาว่าในช่วงระยะนี้นะคะ อาจจะมีการคิดการลงมือทำจัดการปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ขึ้นมาว่าเป็นการที่จัดการได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรหลายอย่าง มีความคิด มีความ แผนที่จะทำหลายอย่างเลยนะคะ ในช่วงนี้แล้วเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่หรือคนเฝ้าจับตามองนะคะ แล้วขึ้นมาเทวีแห่งโชคลาภ ว้าว คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี่สัปดาห์นี้นะคะ ปังมากทั้งในเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนนี้จนถึงวันที่ 6 เนาะ คือมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาจากหน้าที่การงานจากคนที่เคย ยืมเงินเราไปแล้วได้เงิน ตรงนี้เข้ามา หรือลูกหนี้นำมาใช้หนี้หรือเงินที่หวังในทุกๆด้าน คุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ เงินที่คุณหวังเงินก้อนทั้งจากโชคลาภ โชคลาภก็มีโอกาสได้เยอะนะคะ คนวันอาทิตย์ โชคลาภเนี่ยได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นะคะ รวมถึงว่าเป็นเลขที่เราชอบด้วยนะคะ เป็นเซนส์ในใจของเราเนาะขึ้นมา แล้วขึ้นไพ่แบบนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ระวังในเรื่องของความรักนะคะ ระวังมีการทะเลาะกันหรือการ ผิดหวังในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคนโสดก็ขอเตือนระวังในเรื่องของเป็นมือที่3อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วขึ้นไพ่มารศาสนานะคะ คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้จะเจอกับบททดสอบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ขึ้นมาว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ต้องเอาชนะมารหรือกิเลสให้ได้ หรือเอาชนะสิ่งที่มันมายั่วยุอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณตั้งมั่นในการปฏิบัติหรือตั้งใจจะ สวดมนต์คุณก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะ คนวันอาทิตย์ เวลาที่ตั้งใจจะทำความดีให้ทำเลยนะคะ อย่าแพ้ให้กับมารในใจตัวเองเนาะ แล้วก็ขึ้นมาว่าอย่าลุ่มหลงในอบายมุขนะคะ สิ่งที่ยั่วยุนะ เป็นช่วงที่แบบคิดลังเล ไพ่บวงสรวง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าคนวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้ หลายๆอย่างมักจะเปิดนะคะ เปิดในที่นี้ในหมายถึงว่าอาจจะมีการได้ลงหลักปักฐานในหน้าที่การงานที่อยู่ที่อาศัยหรือเป็นช่วงเวลาที่มีการปรับเปลี่ยนในชีวิตการงานการเงินมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะ โอกาสใหญ่ๆจะเข้าหานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรประทานโชคประทานทรัพย์ให้อย่างนี้นะคะ รวมถึงว่าจะมีข่าวดีในเรื่องดีๆเข้ามาหลายอย่างเลยนะคะ ขึ้นมาว่าการงานประสบผลสำเร็จ คนวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มีคนจับตามองในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราลงมือ แล้วคนวันอาทิตย์อาจจะจริงจังกับงานนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ แต่คุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมากนะคะ มีคนเข้าหา เทพารักษ์ในที่นี้หมายถึงว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายเนาะ คอยปกปักรักษาช่วยเหลือคุ้มครองนะคะ รวมถึงว่าให้การช่วยเหลือเรื่อง คนที่เข้ามาไม่ดีกันออกไปให้โชคลาภเปิดดวงชะตาให้ดีในที่นี้นะคะ มันมีความเกี่ยวข้องกับ สายยานนาคราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ ในที่นี้ขึ้นมาว่าคอยช่วยเหลือไม่ให้ดวงคุณตกนะคะ หรือ ถ้ามันแย่ขึ้นมาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เราผ่านบททดสอบ หรือกำลังทดสอบเราอย่างเงี้ยนะคะ คือคอยปกปักรักษาเราอยู่ คอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ แต่ช่วงสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์มักจะเจอบททดสอบแรงอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วผ่าน อุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ มันจะมาแบบหลายอย่างเลยนะคะ บททดสอบในที่นี้ ก็สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ปังมาก ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ มีคนเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ก็ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์